สวัสดีครับ พบกับผม Air Backpacker นะฮะเจอกันในป่าอีกแล้วครับผม ก็วันนี้กำลังจะเดินทางไป น้ำตก ที่ไปวันก่อนฮะที่น้ำขุ่นฮะ เดี๋ยววันนี้จะไปแก้ตัวใหม่นะครับ หวังว่าวันนี้น้ำคงใสเนาะ ก็ตอนนี้ยังอยู่กลางป่าเลยฮะ นู่นฮะ ก็ทางที่ไปก็เนี่ยฮะตัดป่านี้ไปเนาะ เดี๋ยวเราจะต้องไปข้ามน้ำที่เราข้ามมาแล้วนะฮะ น้ำวันนี้น่าจะใสแล้วนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวต้องรีบไปนะฮะเพราะว่าวันนี้เรามาค่อนข้างที่จะค่ำเนาะ เพิ่งเสร็จงานฮะ โอเคไปเดี๋ยวเจอกันครับผม ครับผมตอนนี้ก็ มืดเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ ก็เรายังเดินไม่ถึงเลยครับ ฮะก็ สภาพเส้นทางฮะ รกมากๆฮะ ไปคอฟฟี่ วันนี้น้องคอฟฟี่มาด้วยนะครับ แล้วก็ปาลานี่ นำหน้าไปแล้ว ก็วันนี้เราเพิ่งเสร็จงานเนาะก็ ค่อนข้างที่จะค่ำนะครับ วันนี้ก็เลยจะมืดหน่อยนะ ผักน้ำก็เป็นผักชนิดหนึ่งที่เขาจะขึ้นบริเวณ ริมน้ำนะฮะ ก็ ตรงที่ผักน้ำจะขึ้นเนี่ยจะต้องเป็นน้ำที่สะอาดมากๆนะฮะ ถ้ามีสารพิษก็ผักน้ำเขาจะไม่ขึ้นนะ นี่ฮะเราสามารถที่จะ เด็ดยอดเขาแบบนี้ไปกินได้นะฮะก็ลวกจิ้มน้ำพริกกินฮะ โอเคงั้นเดี๋ยวขอเก็บยอดผักน้ำแป๊บนะฮะ น่าจะใกล้ถึงจุดหมายแล้วครับ นี่ฮะผักที่เราหามาได้ โอเคเดี๋ยวไปกันต่อผม นะฮะที่ยินเสียงนี่ก็คือเสียงจิ้งกุ่งนะฮะ
โอ้เขาผีหาไปเลย ไปหนึ่งตัวครับผม
วันนี้มืดแล้วยังไม่ได้สร้างที่พักเลยฮะ ก็ยังดีที่ว่าวันนี้ฝนไม่ตกนะครับ ฝนไม่ตกแล้วก็ดูจากสภาพอากาศแล้วฝนไม่น่าตกนะคืนนี้ ก็อาจจะไม่ได้กางไฟชีตนอนนะฮะ ครับผม ก็เราเพิ่งมาถึงน้ำตกนะฮะ มืดแล้วฮะตอนนี้ โอ้ วันนี้น้ำใสแล้วนะครับ โอ้ยเหนื่อยมาก โอ้อยากนอนแช่น้ำจริงๆครับ เดี๋ยวผมจะต้อง เดินขึ้นไปฝั่งโน้นนะไปกางเปก่อนครับ ไปผูกเปก่อน ครับน้ำวันนี้ใสดีฮะ โอ้น้ำเย็นดีจริงๆ โอเคครับผม เดี๋ยวที่พักผมจะ ผูกแค่เปเนาะ เพราะว่าเช็คจาก ผมเช็คสภาพอากาศแล้ววันนี้ฝนไม่ตกนะฮะคืนนี้ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าหมอกลงจัดหรือว่าฝนตกเนาะ เดี๋ยวค่อยลุกมากางไฟชีตอนดึกฮะ ตอนนี้ก็กางแค่เปดูดาวครับวันนี้ ดาวเต็มท้องฟ้าเลย เดี๋ยวจะทำการก่อไฟนะฮะ โอ้ยยังเหนื่อยอยู่เลยตอนนี้
ผมหิวข้าวแล้วครับตอนนี้หิวข้าวมาก
<laughs> เหมือนกันครับผม โอเคเดี๋ยว ก่อไฟทำกับข้าวครับผมตอนนี้หิวมากแล้ว ครับตอนนี้กำลังหุงข้าวครับผม หิวมากครับตอนนี้ วันนี้พาน้องกาแฟมาตะลุยป่าอีกครั้งหนึงฮะ
พามาเล่นพามาอาบน้ำ
วันนี้มาค่ำเนาะก็เลยไม่ได้ถ่ายบรรยากาศช่วงที่ว่าพระอาทิตย์ตกนะฮะ ก็เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เช้าผมจะถ่ายบรรยากาศ น้ำตกนะให้ดู
เมนูอะไรครับวันนี้
วันนี้กินอาหารทะเลครับผม
โอ้โห
เพิ่งจับได้สดๆฮะ
<laughs>
<laughs>
มาป่า
อันนี้คือปลาทูครับผม ผมเพิ่งจับได้เลยฮะ
ปลาสองปลาสอง
ผมจับได้ไงรู้ไหมฮะ ผมไปที่ตลาดแล้วผมเอาแบงค์จับเอาครับ
20หรือเปล่า
แบงค์22ใบฮะล่อมา
โอ้โห
จับได้เลยฮะ
ทอดปลาทูครับวันนี้ อาหารทะเล ก็มากินอยู่ป่าได้ครับผม
ครับผมก็นี่คือกับข้าวของเรานะฮะ อันนี้ปลาทูครับผม แต่ว่ามันติดหม้อเนาะมันก็เลย เละๆหน่อยฮะ อันนี้เป็นไส้กรอกครับ แล้วก็มีลวกผักน้ำครับผมนะฮะ ผักน้ำนี่เขาจะขึ้นตามลำธารเนาะตามลำธารที่มีน้ำสะอาดฮะ ต้องเป็นแหล่งน้ำธรรมชาตินะจะมีครับ ก็เหตุผลที่ว่าทำไมถึงเรียกผักน้ำเนาะเนี่ยฮะตามลำต้นเขาเนี่ย จะมีลักษณะของการเป็นหนามนะฮะเนี่ย อันนี้กินได้นะครับ เอามาลวกจิ้มน้ำพริกกินอร่อยดีครับผม ฮะเดี๋ยวผมกินให้ดูฮะ อร่อยฮะ ตอนนี้กับข้าวของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ ก็กับข้าววันนี้ก็จะมี ปลาทูทอดนะฮะ อันนี้มันติดหม้อนะก็เลยเละๆหน่อยฮะ ก็มีไส้กรอกครับผม อันนี้เป็นผักหนามลวกนะฮะ ส่วนอันนี้ก็เป็นกิ้งกุ่งฮะ ซอสแม็กกี้ ส่วนนี้บารานี่ทำน้ำพริกกะปิฮะ นี่ฮะกองไฟเรากำลังลุกเลย ก็ก่อนจะกินนะฮะบารานี่ก็เอา ข้าวไป ให้เจ้าที่เจ้าทางแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมากินข้าวกันนะฮะตรงนี้ แล้วก็จะแบ่งข้าวให้กับน้องคอฟฟี่ครับ โอเคกินข้าวครับทุกคน ครับผมก็ตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วนะฮะ ก็หลังจากกินข้าวก็ผมมี เรื่องที่จะ เล่าให้ฟังเป็นวิทยาทานนะฮะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ก็วันนี้ผมจะมาพูดในเรื่องของ การหาฟืนนะครับ คือเวลาที่เราหาฟืนในป่าเนาะอันนี้ไม่ว่าจะเป็น ทั้งฟืนหรือว่ากิ่งไม้ใบตองทุกอย่างเลยนะฮะ ก็คือเวลาที่เราออกจากแคมป์ไปหาฟืนหากิ่งไม้มา ห้ามทำการลากมาโดยเด็ดขาดนะฮะ ให้ใช้วิธียก ก็คือแบกมานะฮะ แบกมาแล้วก็พอมาถึงแคมป์แล้วก็ต้องค่อยๆวางลง ไม่ใช่โยนลงฮะต้องค่อยๆวาง อันนี้ก็คือ ตามหลักความเชื่อแล้ว ทำไม ถึงต้องยกมาทำไมถึงห้ามลากนะฮะก็ ถ้าเกิดว่าเราลาก ฟืนเนี่ยมาตามพื้นใช่ไหมฮะ บนพื้นมันก็จะเกิดเป็นรอยฮะ เป็นรอยยาวมาถึงที่พักเราเลย อันนี้มันจะทำให้ ก็ต้องขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางนะฮะ ก็มันจะทำให้สิ่งชั่วร้ายสิ่งไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสัตว์ป่าเอง หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของ สิ่งลี้ลับนะฮะ อาจจะตามเรามาที่แคมป์ได้ ก็คืนนั้นก็เราอาจจะนอนไม่ได้เลยนะครับ อันนี้มันเป็นความเชื่อเนาะก็ต้องบอกก่อนนะฮะ ก็เราเข้าป่านะฮะเราเข้าป่าเรา ต้องมีความเคารพยำเกรงต่อป่านะฮะ อันไหนที่คนเก่าคนแก่เขาเคยบอกให้ฟังเราก็ควรที่จะเชื่อเขาบ้างนะฮะเพราะว่าเขามีประสบการณ์ก่อนเราเนาะ คือส่วนใหญ่บางคนอาจจะคิดว่าเราเป็นคนรุ่นใหม่เรางมงายอะไรแบบเนี้ย คือส่วนตัวผมมองว่า ทุกที่นะฮะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวเนาะ ทุกที่ มีเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา สิงสถิตปกปักรักษาณสถานที่แห่งนั้นอยู่นะ ฉะนั้นแล้วเวลาที่เราเข้าป่า เราต้องมีความเคารพยำเกรงต่อสถานที่นั้นๆนะครับก็อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะครับ ซึ่งใครไม่เชื่อก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าฟังไว้เป็นวิทยาทานนะฮะก็ เราอยู่ป่าเนาะ เคารพป่าดีที่สุดครับผม ครับผม ก็เดี๋ยวจะ ลงแช่น้ำนะฮะเพราะว่าอากาศร้อนเนาะ ความเชื่ออีกอย่างนะฮะ เวลาที่เราเข้าป่าเนาะ เวลาที่เราลงน้ำแบบเนี้ย ห้ามปัสสาวะลงน้ำนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งข้อห้ามเนาะ โอ้โห น้ำเย็นมากๆครับ สะใจแล้วตอนนี้ <laughs> ตอนมานี่โคตรร้อนนะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นไปเช็ดตัวแล้วก็ ไปเข้านอนแล้วฮะตอนนี้หนาวแล้วครับ ครับผมหลังจากเมื่อกี้ผมก็ได้ไปอาบน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ ก็ตอนนี้ก็จะมาเข้านอนนะ ก็ตามเดิมครับ จุดที่นอน ผมก็ นอนเปลเนาะแล้วก็วันนี้ไม่ได้กางไฟชีตนะฮะเพราะว่า ท้องฟ้าโล่งฮะฝนไม่มีเนาะ ก็ผมจะเก็บมีดไว้ใกล้ตัวครับตามสเต็ปครับ มีดแล้วก็ไฟฉายฮะอุปกรณ์ส่องสว่างเนาะให้พร้อมนะฮะ โอเคสำหรับคืนนี้ก็เดี๋ยวจะนอนแล้วฮะ ก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผมโอเคฝันดีครับ ครับผมก็อรุณสวัสดิ์นะครับ ตอนนี้เช้าแล้วฮะ เมื่อคืนก็อากาศมันเย็นนิดหน่อยนะเพราะเราไม่ได้กางไฟชีตฮะผมก็เลยเอาเสื้อมาใส่ เมื่อคืนก็เดี๋ยวผมให้ดูฮะ <laughs> นี่เลยนอนดูดาวโล่งๆฮะ อากาศก็เย็นสบายดีครับ ว่ามัน เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวละฝนก็ไม่ตกเนาะ
วิ่งเล่นตั้งแต่เช้าครับผมว่า
โอเคเดี๋ยวผมจะพาไป ดูน้ำตกข้างล่างครับผม มันจะเป็นเหมือนน้ำไหลผ่านแก่งหินฮะ อันนี้น้ำจะมีแต่ช่วงหน้าฝนนะครับ หน้าแล้งจะไม่มีน้ำเนาะ เมื่อคืนก็หลับสบายดีมากๆครับ ไม่มีอะไรผิดปกติไม่ฝันอะไรเลย อาจจะเป็นเพราะว่าเรา ผมเพลียเนาะ กว่าจะเดินมาถึงนะครับ โอ้ตรงนี้เป็นอ่างใหญ่ฮะ บรรยากาศชิวๆยามเช้าครับผม พระอาทิตย์กำลังขึ้นฝั่งโน้นครับ
กินกาแฟก่อนนะครับ
มาครับผม กินข้าวเช้า ตรงกลางน้ำตกนะฮะ ก็ที่แรกว่าจะแกงเห็ดนะแต่ว่าตอนนี้คือมันสายแล้วฮะ มันสายเผื่อจะล้างเผื่อจะอะไรฮะมันจะเสียเวลาเนาะ ฉะนั้นเรากินง่ายๆฮะก็เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปฮะอันนี้เป็นกาแฟครับผม กาแฟแล้วก็ไส้กรอกฮะ โอเคกินง่ายๆครับผมมาครับทุกคน พระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้วฮะ วันนี้แดดจัดแน่นอนครับเพราะว่าบนฟ้าไม่มีเมฆเลยนะ คอฟฟี่ น้องทานน้องคอฟฟี่ เมื่อกี้น้องคอฟฟี่ก็กินข้าวนะฮะ ครับผมก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดนะฮะที่ มีบรรยากาศดีนะฮะ นั่งจิบกาแฟชิวๆได้เลยฮะ แต่ว่าเส้นทางที่มาก็ อย่างที่ทุกคนได้เห็นเนาะมันก็จะทุลักทุเลนิดนึงนะฮะ ก็ตอนนี้เริ่มสายแล้วเดี๋ยวผมจะ ไปเก็บของแล้วก็เตรียมกลับบ้านแล้วครับ ตอนกลางวันเราก็จะต้องกลับไปทำงานที่บ้านเนาะ แล้วก็ช่วงเย็นๆฮะ พอหลังจาก เสร็จจากงาน เราก็จะเดินทางเข้ามานอนในป่าครับ ครับผม ตอนนี้เก็บของเสร็จเรียบร้อยฮะ ก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วครับผมตอนนี้ ก็ 7 โมงพอดีครับผม แต่ว่าท้องฟ้าก็ แดดเริ่มออกเยอะแล้วฮะ โอเคครับผมก็ ฝากติดตามช anel ของผมครับ Air Backpacker แล้วก็ ลันนี่ชอบเดินป่าครับผม เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมสองคนได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ดูนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็คงต้องปิดคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับผม ก็จะเดินทางกลับนะครับ ก็เส้นทางที่กลับก็ นะฮะ ออกตามเส้นทางเดิมที่เรามาครับผม ก็คงต้องใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามครับผมโอเคครับสวัสดีครับ